สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เก็บ caster นะ วันนี้ก็อยู่กับเกมอะมาจีบตัวละครใน Five Nights At Freddy's ภาคที่ สอง กันแล้วนะครับผมโอเคครับ หลังจากเล่นภาคแรกไปก็มีหลายคนน้องๆหลายคน request มาเหมือนกันครับว่าเฮ้ยพี่เล่นภาคสองดิกระทั่งคนสร้างเกมก็มาบอกให้ผมเล่นภาคสองนะโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณคุณกาซามันมุก กูยังอ่านถูกอ่านผิดยังไม่รู้ครับ kanzamunmuk kanzamunmuk หรือเปล่าอ่านผิดต้องขออภัยโอเคชื่อยาวดีนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับเกมดีๆครับผมก็จะมาลองเล่นภาคสองกันเลยเรามาดูเรื่องย่อหน่อยครับคราวนี้เป็นภาคสองเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านชอบดูแต่คลิปวิดีโอใน YouTube ใน channel หนึ่งและคุณก็ติดตามผลงานของคนคนหนึ่งจนทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตคุณไปอะไรอย่างนี้แหละอืมเรตติ้งค่อนข้างดีแล้วยอดวิวก็ หมื่นเจ็ดพัน แล้วครับอืม ก็จุดเด่นของเกมนี้ตอนที่ผมเล่นภาคแรกก็จะเป็น artwork ที่วาดกันเองใช่ไหมครับของภาคภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสอง artwork ที่คือผมเป็นนักวาดการ์ตูนมาก่อนก็ดูลายเส้นแล้วเนี่ยอย่างลายเส้นเนี้ยค่อนข้างน่ารักนะเออเกือบเกือบจะชิบิแต่ก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่ามันน่ารักดีผมชอบลายเส้นประมาณนี้นะ <laughs> โอเคงั้นเราก็มาเล่นกันดีกว่ามา อย่าให้เสียเวลาผมไม่รู้นะว่าผมจะต้องเจอกับอะไรบ้างไม่ได้เตรียมตัวไว้เลย <laughs> ภาคสองนี่ก็น่าจะเป็นประมาณภาคหนึ่งบาคือแล้วก็จีบตัวละครใน Five Nights At Freddy's ธรรมดาก็เป็นเกมง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ยาวมากหรือไม่สั้นเกินไปอ่างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับมาผมก็กดเครดิตกัน เครดิตขอบคุณภาพของคุณโพล่าแบร์และลูลูเก้าเก้าเก้าสเลนดี้เนมิมี่นะครับผมขอบคุณทั้งสามคนครับ แล้วก็เว็บดูกันได้ครับผม แล้วก็ขอบคุณวิดีโอสเลนดี้เนมิมี่นะครับผมโอเคงั้นเราก็มาเริ่มเล่นกันดีกว่ามาโอเค let's go คุยกันหน่อย ครั้งนี้จะได้ดู YouTube กันอย่างสนุกเลยนะครับแหมแต่ตัวละครบางตัวไม่ตรงกับหน้าของตัวละครก็คือหา MMD ไม่เจอนะถ้าไม่ชอบขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ MMD MMD นี่รู้สึกว่าจะเป็นมิกุมิกุแดนป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นโปรแกรมที่จะให้เราเอาตัวละครของในมิโกะวอคลอยมาทำเป็นใส่โปรแกรมแล้วก็ออกแบบท่าเต้นให้มันได้ เกมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว visual novel นี้มีมิกุแดนด้วยเหรอ อ๋อน่าสนใจครับมาดูที่ว่าจะประมาณไหน พร้อมไหม กูอยากตอบไม่พร้อมมากเลย <laughs> อย่าเพิ่งกวนนะแหมก็เห็นมันก็คำตอบมันออเบียแต่กูเลยอยากกวนเนี่ย <laughs> ใช่ไหมโอเคโอเคยังไม่กวน คุณเป็นคนที่ชอบอยู่แต่ห้องนอนเอา ของคุณนั่งดูคลิปวิดีโอใน YouTube เป็นวันๆเอาง่ายๆนิดว่างั้นอือหือ วันหนึ่งนะ cast เกมที่คุณชอบดันป่วยเลยไม่ cast เกมให้ดูคุณจึงเปิดหาดูอย่างอื่นและคุณก็เจอ อืมมันนี้ที่วันๆเอาแต่ดูนะ cast เกมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยแหละอืม <laughs> คุณเจออะไร คุณ search ใน YouTube แล้วคุณไปเจออะไรอ่ะไก่ใส่กางเกงในสีชมพู what the fuck มึง search เขาว่าอะไรวะถึงเจอนี้ <laughs> พี่หมีใจดียาม มันจะมันจะมีผลอะไรต่อเราจะไปเจอกับใครหรือเปล่าครับเนี่ยครับเพราะไก่ใส่กางเกงในสีชมพูก็น่าจะเป็นชิกะของภาคสองทอยชิกะจะใส่เป็นไก่ใส่กางเกงในสีชมพู พี่หมีใจดีก็ต้องเป็นเฟรดดี้ใช่ไหมยามก็มาเป็นไม้ อยากเจอใครมากที่สุดอะ ภาคแรกผมเล่นชิกะบ่อยแล้วอ่ะอันแรกก็เหมือนจะตอบไปเพียงชิกะผมจะเอาอันที่สองแล้วกันลองไปทางเฟรดดี้ดูบ้างครับ อ้าวเป็นคลิปมาเลยเหรอ ไอ้ยะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมเบาเสียง อ๋อ ก็จะมีกะเขาก็จะปั้นมิกุมิกุแดนมาหรือเปล่า นี่ปั้นกันเองเปล่า ถ้าปั้นกันเองก็สุดยอดนะ เก่งกันเหมือนกันครับเนี่ย เป็นการผสมผสานระหว่าง Visual Novel กับ วิมิกุมิกุแดน เอาเอามาทำเป็น Visual Novel ที่มีภาพเคลื่อนไหวได้อะไรเงี้ย เออ นี่ก็ตัวละครในอันตัวซ้ายน่าจะเป็นเฟรดดี้ ตัวทางขวาโกลเด้นเฟรดดี้ป่ะ นะครับน่าจะเป็นเฟรดดี้ทั้งสองตัว ถ้าเลือกช่ออื่นก็จะเจอคนอื่นเต้นนะ อืม ลูกนี้น่าเลือกชิกาด้วยอย่างนั้นก็มีผู้หญิงให้เต้นให้ดู ผู้ชายมาเต้น มันจะโมเอะดีไหมเนี่ย <laughs> ผู้หญิงอาจจะชอบนะ อืม อ่า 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 โอ้ ท่ามันก็น่ารักจริงเลยเนี่ย เสียงร้องนี่ก็น่าจะเป็นโวคาลอยของมิกุใช่ป่ะครับ อืม ไอ้ไอ้ข้างหลังเมื่อกี้เห็นเห็นยืนนิ่งๆไอ้เหี้ยแม่งลุกขึ้นมาเต้นเฉยเลยข้างหลังครับ Golden Freddy อ่ะ อ๋อ ข้างหลังก็ Golden Freddy กับเฟรดดี้ธรรมดาก็เป็นการพูดถึงไอ้ตัวสองตัวหน้าข้างหน้านี่แหละ แล้วไงครับไอเราดูคลิปวิดีโอนี้มันจะมีเกี่ยวอะไรกับการที่เราต้องเลือก choice ในลำดับต่อไปปะ หรือว่าแค่ดูเฉยๆดูผลงานของเจ้าของนิยายเฉยอะไรอย่างนี้ อืม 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 แต่ใครไม่รู้นี่ผมเป็นนักเต้น cover นะ เอาจริงผมเต้นท่าพวกนี้ได้หมดเลย <laughs> แต่ยังยังไม่เอาไม่เอาอย่าไปรื้อฟื้นความหลัง ใครใครที่รู้จักผมตั้งแต่แรกเลยก็จะรู้ครับว่าวิดีโอแรกที่ผมโพสต์ใน channel นี้ก็คือวิดีโอที่ผมไปเต้น cover ในรายการตีสิบเนี่ยใครอยากรู้ไปหาเอาเอง <laughs> ไม่อยากจะอวดนะโอ้ย โอเค เอาไอ้เดี๋ยวไอ้ไอ้ชิกะมั้งแต่อะไรวะกูเพิ่งสังเกตมึงมาเนียนมากเลย <laughs> ชิบหาย มึงมาไงเนี่ย เกี่ยวอะไรกับไอ้สองตัวนี้วะเออ Golden Freddy กับเฟรดดี้พอเข้าใจชิกะมาเกี่ยวอะไรเนี่ย แล้วไหนตัวละครของโมเอของมึงไง อ่าฮะอ่าฮะ โกโนเอสจี โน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  ผมก็ไม่ชำนาญภาษาญี่ปุ่นนะฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อืมแต่รู้ว่าเน้นท่านี้เหลือเกิน รี ชิกะมาเกี่ยวอะไรวะเนี่ยกูยังสงสัยไม่หายเดี๋ยวฟาก อืมจะบินอีกนานกันไหมอืมอืม เอาก็บินกันเข้าไปเอาเอาเอา อืม ตบมือให้ครับใครอยากรู้ วีหาลาก ดีนะผมยังไม่ไม่ไม่เพ่งมองเมื่อกี้มันมีฉากตกใจตอนท้ายด้วยแหมเนียนนะคุณคนทำแหมเกือบไปแล้วไม่ล่ะดีนะผมสนใจคนดูอยู่ <laughs> เลยไม่ได้มองจอแล้วมองจอดีกว่าจะสะดุ้งก็ได้นะเกือบเกือบไปเหมือนกัน ก็ถ้าใครสนใจก็จะดูมันน่าจะช้อยอื่นน่าจะมีตัวอื่นเต้นใช่ไหมล่ะก็ใครที่สนใจเราไปกดดูได้นะว่าที่ชาติเป็นเลือก choice อื่นไปมันจะมีตัวไหนมาเต้นให้ดูนะอืมผมก็กดผ่านไปแล้วโอเค สามตัวเหรอเฟรดดี้มันมีสามเวอร์ชันเหรอมันจำได้ว่ามันอ๋อเฟรดดี้ Toy Freddy Golden Freddy เออสามตัวครบพอดีครับ หลังจากคุณดูคลิปเสร็จคุณก็ไปเห็นคอมเมนต์ของสองหนุ่มผู้นี้ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะอ๋อแล้ว มาเยี่ยมเราที่ร้าน Freddy Fazbear Pizza สาขาที่หนึ่งนะครับผมโอเคเนอะ เราเป็นผู้ชายผู้หญิงไงเออเล่น visual novel นี้ทีไรสุขสนทุกทีครับภาคตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้ชายผู้หญิงไง ให้เป็นผู้ชายไปก่อนละกัน <laughs> เอ๋สาขาหนึ่งเหรองั้นเหรอก็อยู่ใกล้บ้านเรานี่ลองเดินไปดูดีกว่าอือฮึ มาร้านเดิมจากภาคหนึ่งเลยนะ <laughs> คุณจึงเดินรถมาเดินรถมาที่สาขาที่หนึ่งแล้วเดินเข้าไปดูในร้านนะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Freddy Fazbear Pizza เนี่ย เออเฮ้เฮ้เฮ้เออโอเคนะ สองคนนั้นนี่เอ่ออ๋อสองคนนั้นนี่เนี่ยเฟรดดี้กับโกลเด้นเฟรดดี้อย่างที่ผมบอกไปเดินไปหาเออสวัสดี สวัสดีครับมีอะไรเหรือครับ คุณคือคนที่เต้นในคลิปกับคนข้างๆคุณใช่ไหมอ่ะเออไอสองตัวนั้นอ๋อใช่ คลิปอ๋อใช่ฉันชื่อเฟรดดี้นะเป็นเจ้าของร้าน Freddy Fazbear Pizza สาขาที่หนึ่งส่วนคนข้างๆคือ Golden Freddy เป็นแฟนฉันเองนะยินดีที่รู้จัก เงี้ยนี่นี่รู้จักทำไมเสียงทำไมเสียงแฟนเป็นอย่างนั้นวะ มันจะได้ไม่ซ้ำกันไง <laughs> โอเค ยินดีที่รู้จักนะ เออแล้วสามคนที่อยู่ตรงนู้นเขาชื่ออะไรกันเหรอ อ๋อ นี่ชิกะผมจำได้ อ๋อ ก็คนแรกผมเหลือนั่นชื่อชิกะนะ ส่วนคนที่สองนั่นชื่อว่าบอนนี่ทำหน้าเบื่อโลกมากเลยเป็นอะไรของมึงอะแล้วคนสุดท้ายนั่นชื่อฟ็อกซี่นะไอ้นี่ก็เท่มาเชียว งั้นเหรอขอโทษด้วยฉันต้องกลับแล้วอ่ะแล้วต้องมาทำตูอะไรเนี่ย มาหาเขาแล้วก็เดินกลับไปดื้อไม่คิดจะทำอะไรมากกว่านั้นแล้วเหรอ วันเลยก็มาพวกเราด้วยนะครับอ้าวนี่มึงมามามาเพื่อดูเขาอย่างเดียวจริงๆเนี่ย <laughs> ชิบหาย กลับมาเพราะความเหนื่อยแล้วหลับไปมึงไม่สั่งอาหารสั่งอะไรกินหน่อยอะ <laughs> โอเคนะเข้าสู่ตัวอ้าวนี่เพิ่งจะเข้าสู่ตัวเกมเราโอเคโอเค วันต่อมาคุณเริ่มรู้สึกชอบคลิปนี้ขึ้นมาอยากดูอีกคุณเจอ อ๋อคุณเจอก็น่าจะเป็นคลิปเต้นอย่างนี้ใช่ไหมผมจะเลือกก่อนว่า ทีนี้ผมจะเอาใครมาเต้นให้ผมดู <laughs> ผู้หญิงดีกว่า ไก่ไก่ก็คือชิกะชิกะเป็นผู้หญิง หมาจิ้งจอกหญิงดิเดี๋ยวหมาจิ้งจอกหญิง ยามยามเนี่ยปล่อยไปไม่ดูดีกว่าไปร้านร้านไม่ดูก็คงยังไม่ได้เขาคงต้องขอดูไว้ก่อนนะฮะ ชิกะดูไปแล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งงั้นผมจะไม่เอาชิกะ หมาจิ้งจอกหญิงนี่นี่ใครอ่ะหมาจิ้งจอกก็คือน่าจะเป็นฟ็อกซี่ไม่ใช่เหรอแล้วหมาจิ้งจอกหญิงนี่ใครอ่ะ แมงเกิลป่ะ เออใช่รู้สึกว่าแมงเกิลก็จะเป็นจิ้งจอกด้วยใช่ไหมคล้ายๆกับฟ็อกซี่งั้นหมาจิ้งจอกหญิงนี่ก็น่าจะเป็นแมงเกิลแมงเกิลก็ยังจับเพศหญิงเหรออ๋อแมงเกิลนี่คือเพศหญิง โอเคงั้นเอาแมงเกิลจัดมา ใช่ไหมแมงเกิลหรือเปล่า ถ้าผมเดาไม่ผิด เออใช่แมงเกิลด้วยครับเนี่ยหัวขาวๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อีห่าทั้งเกมมึงทำอยู่ท่าเดียวเนี่ย เฮ้ยเอาจริงๆเนี่ย ท่าเดียวคำเดียวทั้งเพลง โฮลีเชียด เพลงที่สุดยอดที่สุดในโลกครับ ท่าเดียวคำเดียวทั้งเพลง ไม่มีเพลงไหนที่สุดยอดเกินกว่านี้นะครับ เพลง Best of the Year สองพันสิบห้า นี่เป็นเพลงที่ได้รับรางวัลออสการ์เอาไปเลยนะผมให้ มันจะมีเพลงไหนที่สุดยอดได้เท่านี้อีกแล้วเนี่ย ทั้งเพลงไม่พูดอยู่สองคำท่าสองนาเดียว แต่ก็น่ารักดีครับแมงเกิลนะอืม กระโปรงใส่กระโปรงสั้นแบบมีเอามีหลายๆชุดอยู่ แต่มันก็ท่าเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย เออจ้าดิฮ่าเพิ่มมาอีกสามคำ ฮิฮะฮิฮะจ้าดิฮ่า สรุปในทั้งเพลงเนี่ยมีห้าคำครับ แต่แมงเกิลน่ารักแต่แมงเกิลน่ารัก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟ็อกซี่กับแมงเกิลนี่เป็นคู่จิ้นกันนะ ผมจำได้ว่าในวิดีโอ YouTube ส่วนใหญ่แล้วฟ็อกซี่จะเป็นคู่จิ้นกับชิกะนะ แมงเกิลอ่าตอนนี้เป็นก็คู่จิ้นระหว่างจิ้งจอกมันก็สมเหตุสมผลอยู่ ไม่รู้แล้วกันครับเรื่องนั้น <laughs> ปล่อยไปอ๋อนี่ไงแมงเกิลเนี่ยเนี่ยน่ารักเนี่ยผมชอบลายเส้นนี้มากเลยอะลายเส้นของคุณพี่คนไหนนะ ก็มาบอกผมได้นะ <laughs> ผมชอบลายเส้นเนี้ย มันน่ารักดีมันน่าบีบมันน่าขยี้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แมงเกิลนี่หน้าเธอเต้นน่ารักจังอ่ะไปเยี่ยมร้านเฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่าเดี๋ยวจะได้ไปหาแมงเกิลด้วยอ๋อเขาโพสต์วิดีโอนี้ลงเราไปเจอวิดีโอนี้ลงแล้วก็ไปหาเฟรดดี้แฟตบาร์เพื่อที่จะไปเจอไอ้นี่อ่ะ ไปเจอก็ไปเจออย่างเดียวจริงๆนะไม่คิดจะทำอะไรต่อด้วยนะ <laughs> ฟังกันแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะเลือกคลิปใครมาก็อยู่ฝั่งนั้นไปนะ อ๋อว่าดูคลิปใครก็ดูฝั่งนั้น ข้อบทตั้งแต่ภาคแรกรู้สึกว่าเขาจะแบ่งเป็นฝั่งฝั่งคนเขียนฝั่งที่จะไปภาคหนึ่งกับภาคสองภาคแรกนะเขาจะแบ่งว่าเราเล่นเป็นฝั่งเฟรดดี้แฟตแบร์ภาคหนึ่งหรือภาคสอง ซึ่งภาคหนึ่งภาคสองเขาจะมีคนวาดรูปต่างกันไปแต่ภาคนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าแบ่งกันยังไง <laughs> ชิบหายคุณนั่งรถมาที่ร้านเฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่าสาขาที่สองแล้วเข้าไปในร้าน นี้แมงเกิลน่ารักอะแมงเกิลนะ มีเขี้ยวด้วยเออเขี้ยวนิดๆแล้วก็ น่าบีบไป สวัสดีจ้า สวัสดีแมงเกิลเธอเป็นทอยชิกะ ไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีแมงเกิลเธอเป็นทอยชิกะไหมอะ มันก็เรียกชื่อเขาอยู่ว่าแมงเกิลแล้วกี่แล้วไปถามเขาว่าเป็นทอยชิกะได้ไงก็ก็แมงเกิลมันก็เป็นแมงเกิลมันจะเป็นทอยชิกะได้ไงวะอันนี้นี่กูสับสนเลยวะเนี่ย <laughs> ชิบหาย ทอยชิกะอยู่ในห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูพูดทอยชิกะอยู่ในห้องครัวนะอืมแมงเกิลทอยชิกะอยู่ในห้องครัวกูเพิ่งมากูบอกมึงทอยชิกะอยู่ในห้องครัว เดี๋ยวเอออันนี้น่าจะเป็นความผิดพลาดของคนทำป่ะ <laughs> ผมก็เลยงงสับสน อืมขอบใจนะอ้าวชิบหายนี่กูพูดกับตัวเองเลย เฮ้ยแมงเกิลชิกะอยู่ใน ห้องครัวขอบใจนะ <laughs> เอออันนี้ก็ฝากคนทำแก้ไขด้วยนะครับอืมโอเค ทอยชิกะ อ้าว อ้าวสวัสดีเจอกันอีกแล้วนะมีอะไรเหรอ เออคือแค่จะมาถามว่าเธอมีคนที่ชอบหรือยังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูแมงเกิลกูมาหาแมงเกิลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทอยชิกะวะ <laughs> เอานี่ผมเริ่มงงแล้วเนี่ย เอ๋คนที่ชอบก็มีนะคิคิ ใครเหรอ ไม่บอกให้เธอรู้เองดีกว่าคิคิอย่าบอกว่าชอบกูกูเพิ่งจะแวะมาแค่ไม่กี่ครั้งอย่าบอกได้ว่าชอบกู <laughs> คุณคุยกับทอยชิกะไปห้านาทีแล้วคุณก็กลับบ้านไป What the fuck กูมาหาแมงเกิล The fuck <laughs> สองเดือนผ่านไปคุณรู้สึกสนิทกับพวกเขามากขึ้นและมากขึ้นและติดตามผลงานพวกเขาเยอะขึ้นและมีคลิปอัพใหม่ โอเคคราวนี้จะเป็นใครอีกหรือไงอืม ผมยังงงอยู่ผมมาหาแมงเกิลทำไมกลายเป็นทอยชิกาวะ ถามแมงแมงเกิลเธอเป็นทอยชิกาเปล่า งงกันไหมเนี่ยกูถามจริง เออดีคราวนี้เป็นคลิปของใครอีก คนที่เหลือป่ะน่าจะเป็นทอยบอนนี่สีฟ้าจะเป็นทอยบอนนี่สีม่วงจะ อืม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  รู้สึกว่าเราจะไม่ทันดูฟ็อกซี่แล้วใช่ไหม เพราะเขาบอกว่าอันนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วใส่เราจะไม่ดูฟ็อกซี่เต้นใครอยากดูฟ็อกซี่เต้นเข้าไปหากดดูกันเองเด้อ นี่ไงเห็นหน้าชัดๆแล้ว ทอยบอนนี่กับบอนนี่ครับบอนนี่บอกกูเซ็งมากกูเต้นเฮียอะไรเนี่ยทอยบอนนี่บอกเฮ้ยน่ารักดีออกอะไรอย่างงี้นะดูจากภาพนะ <laughs> อะไรคออารมณ์คำพูดน่าจะประมาณนี้อะไรอย่างงี้ โอเค คุณชอบไปเยี่ยมร้านเฟรดดี้เฟดแบร์พิซซ่าสาขาที่สองบ่อยๆอ่ะฮะ หนึ่งเดือนผ่านไปอ่ะผ่านไปอีกหนึ่งเดือนอ่ะตอนแรกผ่านไปสองเดือนตอนนี้ก็ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งใช่ไหม คุณสนุกที่ได้อยู่กับพวกเขาและสนิทกันมากภาพนี้ค่อนข้างหลอนนะผมค่อนข้างชอบบรรยากาศในภาพ คุณสนุกที่ได้อยู่กับพวกเขาและสนิทกันมากขึ้นจนทุกวันจนความรู้สึกที่ไม่ใช่ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนแล้วเอาแล้วครับ คุณชอบใคร What the flip แต่เกมนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้กำหนดให้เราเป็นผู้ชายผู้หญิงดังนั้นเราจะชอบผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ครับแล้วแต่เรานะ ผมคงไม่ได้ปลื้มทอยเฟรดดี้มัน หนุ่มโตไป จริงทอยทอยบอนนี่ก็มีความน่ารักอยู่นะไอ้งอขาวที่ผมบอกไปอ่ะ แต่ทอยชิกะก็โอเคแล้วตอนภาคเลือกภาคแรกจีบตัวละครในภาคแรกที่ผมเล่นไปใน Dek-d ผมเลือกชิกะใช่ไหมรอบนี้ผมจะมาเลือกแมงเกิลกันแล้วกันโอเค คุณชอบแมงเกิลอ่ะฮะ นั่นเนี่ยน่าน่ารักน่าบีบดีอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีนะแมงเกิลแฮ่ๆ มีอะไรกันเหรอ คืออยากคุยด้วยนะคุยด้วยได้ไหม ได้สิฉันกำลังเหงาเลยโอเคคุณคุยกับแมงเกิลไปสองชั่วโมงโคตรนานเห็นด้วย <laughs> และได้รู้เรื่องราวของเธอและหุ่นเอนโดที่อยู่กับเธออ๋อเออผมก็สังเกตมานานแล้วว่าไอเวลามีภาพแมงเกิลทีไรมันจะมีหุ่นติดติดมาตลอด ไม่รู้ว่ามีมีอยู่ในซีรีส์ของตัวเกมด้วยหรือเปล่าว่ามันจะมีหุ่นติดอยู่ข้างหลังแมงเกิล เนี่ยไอตัวเนี้ยเออไอตัวเนี้ย สามเดือนต่อมาคุณทอ ดูท่าดิ <laughs> น่ารักอ่ะ ฮักฮักกอดไหมเอ้ยเอ้ยแม่งน่ารักว่ะเย็ดเป็ด <laughs> สามเดือนต่อมาคุณทอรู้จักกับแมงเกิลและช่วยเหลือเธอทุกครั้งอ่าฮะ เรารู้จักกันมานานแล้วนะ <laughs> กอดไหม <laughs> น่ารักว่ะเย็ดเป็ดไม่ไหวแล้วนะ มีอะไรเหรือแมงเกิล ผมอยากรู้ชื่อคนวาด เนี่ย คนวาดรูปเนี้ย <laughs> เป็นใครคุณพลแบร์หรือว่าคุณอะไรเก้าเก้าเก้าสักอย่างมันจะไม่ค่อยได้แล้ว อยาก น่ารักครับสุดยอด <laughs> แค่คือฉันฉันชอบเธอนะกระโดดกอดด้วยความอายไม่น่ารักเลย โอเค แมงเกิลเอ็นโอเค หลังจากแมงเกิลกระโดดกอดคุณไปเธอก็หอมแก้มของคุณทำให้คุณและเธอหน้าแดงมาก เดี๋ยวไอ้หุ่นข้างหลังนี่เป็น tentacle นะ สายหนวดเนี่ย อ้าว อย่างนี้ใครนักทำโดจินหัวใสทำได้เลยเนี่ย หุ่นตัวนี้กับแมงเกิล สายหนวด tentacle ถ้าใคร get แปลว่าคุณก็ช่ำชองเหมือนกันครับ ก็น่าดูเหมือนกันนะเย้ อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับเกมมาจีบตัวละครใน Five Nights At Freddy's สองกันนะอืมก็รู้เป็นไอเดียที่ดีนะครับในการเอาวิดีโอ YouTube แล้วก็มาผสมผสานกับ Visual Novel ก็คือจะทำให้เวลาเราเล่นเกมไปแล้วก็จะได้ดูภาพเคลื่อนไหวไปด้วย ผมว่ามันทำอะไรได้อีกหลายอย่างนะไอการทำวิดีโอไปด้วยแล้วก็ใส่ใน Visual Novel อะ อย่างถ้าเอาไอโปรแกรม MMD เนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากการเต้นน่ะแล้วเอาไปทำเป็นฉากแอคชั่นหรูๆกล้องซูมๆเป็นตัวละครที่ในในเรื่องใน Visual Novel เนี่ยแล้วก็เอาไปทำ MMD แล้วก็ทำให้เป็นฉากแอคชั่นตามที่เนื้อเรื่องมันบรรยายมา อย่างเช่น Visual Novel เวลาบรรยายมาว่าเป็นฉากพระเอกกำลังหนีไฟไหม้อะไรเงี้ย ก็พอบอกพอบรรยายว่าพระเอกกำลังหนีไฟไหม้แล้วก็ตัดเข้าวิดีโอเป็นฉากของ MMD พระเอกกำลังวิ่งหนีไฟไหม้แล้วก็หลบอยู่มุมห้องอะไรแบบเนี้ยเป็นรูปเคลื่อนไหวอ่ะ สลับกับการเป็น Visual Novel ไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะเป็นไอเดียที่บรรเจิดมากเลย นี่ถือเป็นอืมเป็นการผสมผสานที่ดีครับผมชอบนะ ใครที่หัวเสก็เอาอันนี้ไปทำลองทำดูได้ครับ แต่คุณต้องทำภาพไอการเคลื่อนไหว character MMD เป็นวันถึงจะทำอย่างนั้นได้นะ ผมเสนอกันแล้วกันมันน่าสนใจดีนะไอการไอการผสมผสานอะไรแบบเนี้ยอืม แต่ก็จบไปแล้วครับนะสำหรับภาคสองก็ขอบคุณคน kanzamunmuk กูก็ยังอ่านชื่อไม่ถูกสักที <laughs> ใครรู้ก็บอกผมทีนะ <laughs> ผมไม่ถูกสักทีมันรู้สึกคาใจมันไม่รู้อะทำไงอะ ก็โอเคก็ขอบคุณสำหรับเกมดีครับ ก็ได้ได้รับชมฝีมือทั้งการวาดแล้วก็การทำวิดีโอ คนสร้างเก่งมากนะครับ อืม ก็ จะรอชมผลงานต่อไปก็แล้วกัน ก็ สำหรับ Visual Novel สั้นๆ ผมจะไม่ให้คะแนนนะอย่างที่บอกไปผมจะให้คะแนนเรตติ้งเฉพาะกับ Visual Novel ที่เป็นเรื่องยาว แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่จริงจัง อันนี้ทำมาแบบผ่อนคลายสบายๆครับ จีบสาวกันง่ายๆ สบายๆนะ ก็โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้า โปรเจกต์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ลองติดตามดูกันได้ครับ ผมกับผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง